ได้อยู่แล้ววันนี้ล่ะ
หนึ่งโทเค็นเลย
อุ้ยสองอันเลย
เอ้ยสองอันเลยโหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เนี่ยทุกคนวันนี้5
อ้าว
ครั้ง500เพชร
ดวงดีจัดจ้าดอ้าวพาไปดูหน่อย
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ช่อง Filter Gaming Free Fire
วันนี้ครับมัด4 ปีดนตรีโดนใจ สะสมโทเค็นพิเศษเพื่อรับ skin หมัด4 ปีไปเลยตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาถึง 3 กันยายนนี้นะครับแล้วก็พร้อมด้วย
ครับ นี่
มีดนี้ด้วยนะครับ
แต่ชุดนี้ไม่เกี่ยวนะ
คลิกเข้าไปเลย โอเคอันนี้นะครับ
เสียงมันก็ได้แบบมันเสียงเหมือนมังกรหน่อยนะเพราะว่าเสียงรักหน่อยนะแต่ว่าเอฟเฟกต์นี่เทพกว่ามันมังกรนี่ครับ
หมัดเสียงดนตรี
ชึกชึกชอบคิดครั้งนี้คนดูเร็ว ว่ามันอันนี้ต่อยเร็วนะทุกคนเลย1 2แค่2เล็กก็ต่อยแล้วครับ
เอาเข้าไปดูรางวัลหน่อยมีอะไรบ้าง ก็มีโทเค็นนะครับแล้วก็มีนี่
รถสปอร์ต
กีโตสปอร์ตด้วยแล้วก็มี
ถ้าเต้นโยโย่เอสสโลโซมีร้านเดียวแล้วก็กินน้ำส้วมมือน้ำส้วมแล้วก็กินน้ำแดงทำไมมันเต้นนานจังเนี่ย
1 ครั้ง 25 เพชรครับ 5 ครั้ง 100 เพชร
โอเค
สะสมครบ 5 โทเค็นนะครับ
จะเหลือไม่ย่อยด้วย
โอเคไปกันเลย
ตอนนี้ อับไม่จดจะหรอ ตอนนี้ฟิวเตอร์มีเพชรอยู่ประมาณ3,031นะ3,031ปุ๊บ
หนึ่งครั้ง
ได้อยู่แล้ววันนี้ล่ะ
หนึ่งโทเค็นเลย
อุ้ยสองอันเลย
เอ้ยสองอันเลยโหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ช่วงนี้ได้2
เอา
อันก็ดีแล้วพระ
ครั้งที่สอง ไป
ไม่ได้ อันที่ 3ได้แล้วอุ้ยได้
สาม
skin เมคาเลนมาด้วยเอ้ยไม่ใช่ skin เมคาเลน skin คอบบ้า ปุ๊บอ่ะ
ได้เขาบ้ามาโหเยี่ยมเลย
ใช่แล้ว ย่อยหน่อย
ได้ไปเลย ได้ไปให้หมดเลยก็ได้ ครั้งที่สี่ ไม่ได้นะครับ
มีชิ้นส่วนของตัวละครนี้นะเพิ่งรู้
ได้โอ้โหย่อยได้นะครับ
ได้ ตอนนี้ได้มาเสียแล้วนะ
นี่สุ่มไป4 ครั้งเองเอาครั้งที่5ได้
ได้
โอ้โหเยี่ยมมากเลยหมดไป5 ครั้งเองนะครับ
5 ครั้ง
เยี่ยมเยี่ยมได้ท่าเต้นด้วย
5 ครั้งก็เท่ากับ500เพชรดิ500เพชรดิ
500
โอ้โหเป็นไง
สองห้องแต่งตัวไป
โอเค
ได้ท่าเต้นไปแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เปิดดูเรื่องกินข่าวนี้ด้วยฮะ
อ๋อได้มาครบเลยนะครับ
เนี่ยทุกคนมันเนี่ย5
อ้าว
ครั้ง500เพชร
ดวงดีจัดจ้าดอ้าวพาไปดูหน่อย
โอเคเดี๋ยวเรา
ได้ทั้งรับครับรับ นี่ได้หิน ได้มีด
ใช้ดีไหม
ใช้เลย แล้วก็มัด
หมัดโดนตี ฟับ
โอเค
ทันทีเลย
ใส่ไปเลย เราได้ท่าเต้นมาด้วยนะโอ้โห500นี่คุ้มมากเลย
นะครับทุกคนถ้าเต้น
นี่ ท่าเต้นฉลองชัย
เรา เอาแทนนี้กัน โอเค
แล้วก็ไปได้ skin รถคอบบ้ามาด้วยครับไปดูรถ
นี่ครับ
รูปใหญ่ดูรูปใหญ่ นี่ skin คอบบ้า อย่างเท่นะครับ
มันได้ง่ายเกินทุกคน500ค่าครั้งเพชร
ก็ดวงดีไงดวงดีจะจัด
ไม่ได้ส่งมานานไง
โอเคแล้วก็ไปดูหมัดของเราครับ หมัดฉลอง4 ปี นี่ครับ
เอ้ยวิ่งอันนี้สามารถถึง
ดูมีดก่อนก็ได้มีดนี่ครับแล้วก็มีดนะครับ
นี่สาม แล้วก็สามารถสามารถบิดได้ด้วย
มีดฉลอง4 ปีนะครับมีดฉลอง4 ปี
สามารถถึงนั้นเราบิดได้ด้วยเนี่ย
แสดงไปเลย เป็น skin สีชมพูนะครับ
นี่ แต่ตอนถึงก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ แต่เราจะเอาหมัดเรานี่ครับ
นี่แล้วก็หมัด แสดงหน้าล็อบบี้ได้เหมือนกันนี่ครับหมัด แห่งดนตรีนะครับบางเสียงดนตรี
นะทุกคนหมัดเสียงเพลงจะมีสามเหลี่ยมนะ เหมือนแมทเสปีฟรีฟ้าทุกคน แล้วก็เป็นเสียงเพลงนะที่เขาได้ร้องเพลงกันเอาไว้นะที่มีสีดีเจนั่นแหละแต่เขามาร้องเพลงด้วยกันนะมันเลยแบบกลายเป็นเพลงที่เสียงดังแบบนี้เลย
วันนี้เตอร์สุ่มมาคุ้มมากนะครับหมดไป500เพชรเท่านั้นนะครับ500เพชร
500เบสเข้ากัน
ได้หมัดได้ skin รถสปอร์ตได้มีด
แต่ได้ แล้วโหแต่
ได้หิน
คือครั้งนี้เนี่ยเกือบไปแค่ครั้งเดียวเอง
เอาโอเคเดี๋ยวเราไปลงแรงกัน ไปตามหาของทั้งหมด โอเคดีนะครับที่ยังไม่มีคนลงข้างนะครับ
ผมลืมไปแล้วทุกคนว่าผมไปเอานกมา
นี่ครับคาตานะใหม่
กับหมัด ซึ่งมันก็เข้ากันมากนะทุกคน
เข้ากันนะครับ คาตานะเสียงดนตรีกับหมัดแห่งเสียงดนตรีเหมือนกัน
ต้นปี ตรงนี้เหมือนจะมีกล่องปืนนะมาแล้ว ตายอ่ะ เข้าแล้วทุกคนเข้าเลย ไปไหนเนี่ยเฮ้ยนี่ หัวแตกไปดิ เก็บของสักคิวเลยนะจะตาย ตายครับทุกคน หัวแตกไปดิ โอเคคนนี้นะครับทุกคนหมัด4 ปีโดนตีโดนใจนะครับทุกคนนี่
กับคาตานะ 4 ปี
4 ปี Free Fire เหมือนกัน
นี่ฟันมันจะหันไปทางนี้เลยนะ โอเค ไป
ซึ่งทุกคนคิดราคาตั้งแต่เมื่อทุกคนคิดราคาคาตานะกับคิดราคาหมัด อีกแค่ นี่อีกแค่นะอีกแค่บาทเดียวก็เท่ากันแล้ว
ก็เตอร์คุ้มมากเขาเนี่ยเติม499ได้หมัดได้คาตานะ
ตอนนี้ผมว่านะทุกคน ผมตอนแรกผมว่านะไอโบเอาไว้ก่อนเถอะแต่ตอนนี้ผมอยากได้ยากับไอโบมาก
หัวแตก
หัวแตกเลยระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โหระเบิดเอาลิงมาใช่ไหมเนี่ยมาอย่างไกลเลยโอ้ไปหลังมาอีก โอ้โหไอโบไม่ทัน มันมีตัวดักอยู่อีกตัวหนึ่ง
แล้วมือที่3มา
อยู่บน มาดิ ไม่รู้เมื่อกี้เห็น อะไรโยอะไร เนี่ยทุกคนหมัด4 ปี Free Fire นะครับเอฟเฟกต์จะเป็นสามเหลี่ยมนะ แล้วก็เหมือนเป็นดีเจมันมีดีเจกำลังพูดร้องเพลงอยู่ครับคนนี้ มันเลยมีเอฟเฟกต์มาครับนี่เอฟเฟกต์ เท่มากคนนี่เอฟเฟกต์ก็หลายอันมากเลยเหมือนมีดีเจประมาณหลายคนนะ แล้วได้ดูได้ประมาณมา4 คนเนาะ
โอเคไป
มีตัวนึงอยู่บนบ้านเนี้ย ปัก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 ไอตัวบนบ้านยังมีนะ ตัวบนบ้านนะทุกคน ตาย นี่ มันอยู่หลังไอ้วอเขียวตรงนั้นอ่ะ ถ้ามันวิ่งมามันตายแน่นอน
มี2คน
แต่
ได้หมด
บุกกันอยู่บุกกันอยู่
แยกมา
นี่ จะเข้าวงมาทางไหนเลย เอาออกมาจากโคโน่ก็ตาย เอาก็บอกแล้วอย่าออกมาจากโคโน่ หนึ่ง นี่
นี่ไง
เอ้าไม่ลงไอวออีก <laughs> ลงไอวอให้ฉัน ไอ้บอลไม่ทันเหรอ ไอ้บอลไม่ได้ทันนะตัวเมื่อกี้นี้ เอาบวก32ครับทุกคนนี่ ทุกคน6 kill damage 1,000ปุ๊บ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับมัดปะมัดซีปี
หมัด 4 ปี ดนตรีโดนใจครับ
ใช่ครับ
ก็เป็น
มัดที่มีเอฟเฟกต์เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะเยอะกว่ามัดจริงจังก็ว่าได้
เอฟเฟกต์ เป็น คล้ายๆตัวโน้ตครับ
ใช่แล้ว
เสียงดนตรี
เสียงตีครับ
โอเค ถ้าชอบก็
ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้แจ้งติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ